สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
รับนี่อยู่
อ้าวอีพ่อใส่ อีพ่อไม่ได้ใส่เสื้อสวัสดีครับ
นี่ครับ
สายบุญ
เรา
อู้
คือเรา เราอะเผื่อพวก
คิดถึง
โอ
เนี้ยไว้ให้ชาวบ้าน
้มาแล้วปานนี้ยากคำใส
เราไม่ใช่เผื่อผม
จ้า
ตั้งแต่ถึงมี
คือเผื่อกกอกเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเราก็มีส่วนเนี้ย
โอ้โห
ที่ไว้รองรับอยู่ไม่ใช่บอกว่าเราจะ
เยอะแยะเลยนะ สวัสดีค่ะ โอ้โห
คือเราอ่าควนบุญกกตูมแล้วกกอกเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นก็พวกนี้แหละเตรียมไว้อยู่
ก็มาหาสายบุญคิดถึงว่าเขาได้อะไรเยอะแล้วบ่คิดถึงสายบุญไม่เห็น
ได้เยอะแล้วครับผม
หลายวันแล้ว
อ๋อ แพ็คของครับนี่
จ้า
สวัสดีครับคุณยาย
เพิ่งไปเอามาจากบ้านไผ่
เออนั่นแหละก็
ผมคือผมเนี่ยไปจุดเสี่ยงตลอดไงผมเลยอ่าไม่อยากไปกกอกเท่าไหร่เพราะว่า เออเดี๋ยวว่าเออว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปจุดเสี่ยงทำไมไม่ไปโน่นไปนี่ผมไปหาสมุนไพรไง
หลายเรื่องไปหาสมุนไพรแม่รู้
ใช่
มาหลายครั้งแต่ไม่เห็นก็เลย
เพราะว่ากองนั้นอ่ะมาจากเมืองกาญ
มาวันนี้ เหรอ
กองต้นยาวอ่ะต้นยาวมาจากเมืองกาญ
โอ้โห มาจากบึงกาฬ
ที่ที่ในกระสอบมาจากเมืองกาญแต่ว่าใน
อืมอืมอืม
ในไม้หินอ่อนนี้ก็จะเป็นจากบ้านไผ่
อืม
แล้วมาจากในถุงข้างบนนั้นมาจากศรีบุรีรัมย์
อะไรอ่ะ
โอ้มีเพียบเนาะสายบุญเอามาเตรียมเพียบ
ผมคือคือเตรียมแล้วคือ มันอะไรการตายมันเยอะขึ้น
เนาะ
เออต่อเมื่อช่วงนั้นยังร้อยกว่าเนาะช่วงเริ่มแรกตอนนี้สามร้อยแล้วมันก็เรา
เออ
เนี่ย
ตายยังตา ฮะ เป็นยัง
ก็ดีมากเลย
จักโต
จากต่อมัด
ไม่เห็น
ไหมมัดดีเนาะ
จากต่อมัดจากต่อมัด
น้องวิว
พอเอ็ดมัดน้องนิว
เนาะ
เอ็ดกินบ่
โอ้
เออ
น่า
เออ ของข้างบน
<laughs> คิดถึงนะคะคิดถึง
ข้างบนก็เต็มบ้านนะ
อ้าวเห็นปลอมไปเลอยู่นะคะ
โอ้ยอันนี้อันนี้ส่วนน้อยนะเพราะ
อยู่ที่หน้าต่าง
แม่บอกรีบแพ็ครีบแพ็คส่งเร็ว
เดี๋ยวเราไปดูบนบ้าน
เออ
ไม่ไม่ได้
นะครับ
บนบ้านก็เต็มนรก
ไป น้องวิวไม่ได้ไปนะลูกเนาะไม่ได้ไปกกอกนะ
อืม น้องนิวเป็นคนแพ็คของ
โอ้
มือแพ็คของน่ะ
ต้องมีงานทำแพ็คของ
แพ็คของ
อ๋อดีแล้วล่ะลูกเอ้ย
มือแพ็คของแพ็คโอ้แพ็คไม่ใช่น้อยนะแม่เมื่อวานห้าสิบเมื่อวาน
อืม อืมอืม โอ้ดีใจด้วย
วันก่อนร้อย
ดีใจด้วย
วันก่อนร้อยก็ยังบอกว่า
โอ้ยมีน้ำด้วย มีสระด้วยของเขาบนนั้น
นี่มี ของผมนี่แหละ <laughs> ผมดันดินจากนั้นขึ้นมานี่
โอ
ขึ้นมาถ้มนี่แล้วก็จะบอก
ก็ดีแล้วล่ะลูกจะได้กินผักบุ้งเนาะตำตำมะละกอก็มีผักบุ้งกิน
<laughs> บอกบอกกบบอกกบ
โอ้ บ่อกบ
บอกกบ
อันนี้กบเอฟนี้ก็อยู่ที่นี่นะคะ
กบเพียบเลยนั่นน่ะ เออ
กบเอฟเอฟหวัดดีแล้วเนาะลูกเนาะ หวัดดีแล้วจ้า
ไม่ได้ไปเพราะว่า
ไม่ไปเที่ยวบ้านกกอกเลยนะลูก
สมุนไพรไม่พอคน
แม่ก็ไม่ได้มา เพราะว่าดันหญ้านาเด้
อืม
หญ้านาก็รก
นี่ผมเตรียมผมเตรียมให้คนกกอกหลายกระสอบเลยนะ
จ้า โอ้ยขอบใจมาก ๆ ที่ลูกคิดถึงชาวบ้านกกอก
เตรียมไม่พอเตรียมไม่พร้อมแล้วคนเราคนกกอกแล้วบอก
จ้า
ทำไม ทำไมไม่เอาไปให้อ๋อให้มันให้มันติดกันก่อน
ยังไม่ได้เป็น ลูกยังไม่เป็นปลอดภัยอยู่
ให้มันดีก่อนแล้วเอาไปให้
อืม
ยังบ่ว่างเลยว่าสิมากินข้าวกับยาย
บันนา
จะกินแกงหน่อไม้คือทอดแกงหน่อไม้ยายอยู่เด้อ
ก็
นี่คือหมอแก้วนะครับ ฮะ
ไปชวนเด้อถ้าพระให้ไปหาหน่อไม้น่ะจะพาไปเอาเด้อคุณยาย ไม่ถ่ายคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อ
บติดบติดบติด
คุณคุณพ่อ ถอดชื่อ <laughs> เลยไม่ถ่ายค่ะติดเหลือง
ไม่ที่แต่ผู้เฒ่า
<laughs> เออคนแก่
ผู้ต้องอยู่ทิศ
ผมลง Wi-Fi แล้วนะ
เหรอ
ลงไวไฟแล้วอ่ะโอ้
อ่า อ่าถ่ายเสร็จก็ลงเลย
สบายแล้วอันนี้ก็สระสายบุญนะคะ
Wi-Fi
สระกบเขานะคะ
คือ อะไรนะ พอดีเน็ตมันช้าไงก็เลยลง
นี่สระกบ
Wi-Fi
โอ้ย
นี่แหละเตรียม
อันนี้ก็เยอะแยะเนาะคุณยาย
เพราะว่าไกลสุด
อะไรนะ
เดี๋ยว
ผัก
ไกลสุดอยู่
กินบ่
เอาหมากมันนี่
เจ็บมารู้แล้ว
นี่
เหนือสุดอยู่เชียงราย
เหรอ
เจ็บมารู้คนมีกินได้
อุ้ยเก็บก็จะเอาหนึ่งหมาก
แต่ทางตะวันออกนี่
เอาไปแกง
ตอนนี้ เอาบ่ฮักลายอยู่นะมึงนะ
อุ้ย เนาะอุ้ยขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนบอกว่าเก็บเอาเลยว่ะ
อย่างน้อยคนห้าหมื่น ห้าหมื่น
จะเอาไปต้มเนาะ กินกับน้ำพริกนะคะ
คนไม่คิดคนไม่คิด เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่
อุ้ยขมนั่นแหละดีคุณตา
ใครที่สนใจก็
ส่ง ส่ง
เบอร์โทรใส่บุญครับ
มันจะสุกแล้วนี่ตัวนี้
หกห้า
มันจะสุกแล้วนะคะ โอ้โหตะลุงตะเลงเลยนะคะ
ศูนย์หกห้า
มาแต่นาก็เลยเห็นสายบุญโอ้ยสายบุญอยู่บ้านวะนี่
เบอร์ไลน์คือเบอร์นี้นะครับ
แต่ก่อนไม่เห็นสายบุญเพราะว่า
ตอนนี้พร้อมส่งแล้วครับ
เขาก็มีงานเนาะ
ส่งได้ทุกวันครับผม
แพ็คของ
เป็นยังไงก็โทรมาสอบถามสายบุญนะครับ
ดีแล้วล่ะ
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ยัง
เราทุกคน
ดีกว่าเราไม่ ทำอะไรเลย
สวยมากเลย
ทุกคนที่รับไปก็รอดหมดนะครับ ขนาดแบบ ใส่สายออกซิเจนอยู่ในโรงพยาบาลยังรอดเลย
นะครับขอบคุณ
เออ สายบุญดีมาก
มากขอบคุณคุณพ่อมากครับ เออ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สายบุญนี่เป็นคนดีสะสะสายบุญนะคะนี่สะกบเขานะคะนี่ สะกบก็สุดแค่นี้นะคะ ก็
กัปตันใน กัปตัน
อืม
กัปตันเครื่องบินพยาบาลนะเราลูกเรานะลูกยาย
เออ ก็ได้ยินเขาบอกว่า เอฟ ซี เขาบอกว่าโอ้ยคิดถึงสายบุญเด้ ก็เขาก็บอกว่า สายบุญกำลังทำ ยาอยู่เออส่งยาหายาอยู่
สมุนไพร หายาให้
ก็เลยมาดูว่าเอ๊ะ
พี่น้อง
อันนี้ก็แห้งเตรียมไว้ถ้าแพ็คแล้วนะคะเนี่ย
เอฟซี
แม่อันนี้เตรียมไว้ให้บ้านเรา
อันอันนั้นใบมัน
ใบมันใบมันเตรียมไว้ให้บ้านเรา
เออใบเลยค่ะจ้ะ
เก็บไว้ให้บ้านเราถ้าเราเป็น
กับมีมีสองกระสอบอันนั้นต้นกับต้น
นึกว่าเลยว่าเราจะรอด
อันไหนต้น
ต้นอยู่กระสอบหนึ่งเตรียมไว้
โอ้
นึกเลย
ให้บ้านเราแล้ว
ต้น
ว่าเราจะรอด
ส่วนนี้ส่งให้
อืม
เอฟ ซี หมด
ส่งให้ เอฟ ซี เนาะนี่
ใช่คือถ้าถ้าฉุกเฉินบ้านเราน่ะคือทุกคนเป็นไข้เป็นไอเป็นอะไรเดี๋ยว วิ่งมานี่เลยมันแค่หม้อเดียวมันก็รู้ผลแล้ว
จ้ะ นั่นแหละรู้
เออมันไม่ต้องไปกินเยอะ
เอาแม่กินที่สายบุญบอกวันนั้นแม่ไปถอนมากิน
อ่า
ก็อยู่ข้างบ้านเอามาปลูกไว้สามต้น
อันนี้ปลูกใช่ไหมน่ะ
พอ
อ๋อปลูกเหรอ
ปลูกก็สายบุญบอกว่าอันนี้แหละ
อ๋อ
อันงวงช้างแม่ก็ไปจิ้มเอามาจากนาเขาน่ะเอามา
อ่า เอออ๋อเห็นอยู่
เบี้ยเล็กๆเออปลูกทีนี้
อ่ะ
ทนายบอกว่าเอ๊ะสายบุญเขาบอกว่ายาอันนั้นน่ะ งวงช้างงวงช้างเป็นแบบไหนเนาะอยู่ในด้าน
ข้างบ้าน
นี่แหละข้างบ้านนี่แหละมีสามต้นต้นใหญ่อันหนึ่งต้นเล็กนะสองต้น
เออ เออผมไปเห็นอยู่
พอทนายเห็นแล้ว
อ่า
ตื่นเช้ามาหายหมด <laughs> หายหมดก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
เอาจริงตายละ เออ
ถ้าเป็นอะไรก็จะมา
ใช่แวะมาเลยแวะมาเลยใครเป็นอะไรเป็นไข้เป็นไอแวะมาเลย
ขอ ตรงนี้นะคะมาซื้ออยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาก็ค่ารถค่าเรือ
มันเยอะ มันเยอะมันเยอะ
อยู่ไหนไปเอามาหมดนะคะ
พร้อมอยู่พร้อมอยู่
จ้ะ
เตรียมไว้ให้พร้อมอยู่สำหรับทุกคน
ก็เลยบอกว่าถ้าใครเป็นอะไรยาอยู่ที่บ้านสายบุญเด้อเขากิน
เพราะว่า
ไม่มีอะไรก็ใบมันก็กินได้
เออนั่นแหละ
ใบมันเป็นกระสอบ เอาไว้ใบ
มันมีใบด้วยต้นด้วยที่เตรียมไว้ให้หลายกระสอบอยู่แต่ว่าส่วนนี้พวกผมจะส่งหมด
อืมอืม จ้าจ้าก็ จะมาตรงนี้แหละเนาะ
อ่าเพราะว่าใคร
สายบุญเตรียมพร้อมหมดแล้วนี่มีแต่
เป็นไข้ไออุ่นก็มานี่เลย
จ้ามีแต่นี่ยาทั้งหมดนะคะเป็นกระสอบกระสอบแล้วก็ตากแห้งด้วยกำลังจะตากแห้งก็มีนะคะยังไม่แห้งก็มีนะคะ เต็มไปหมดเลยโอ้โห สายบุญนี่ สมชื่อจริงๆนะคะที่เขาตั้งชื่อว่าสายบุญนะคะ
ไม่ได้ไปเพราะนี่แหละ เพราะส่งของทุกวัน
ก็ คนหมดหนทางไปก็ต้องมาหาสายบุญนะคะดังแน่ๆล่ะลูกค่อย งานนี้ดังแน่เลย
ไม่อยากดังนะครับช่วยเขาเรียกนะแม่ช่วยชีวิตคน
นั่นแหละนั่นแหละก็ดังแหละไม่มีใครมีปัญญาช่วยแม่ยังไม่มีเลย
ช่วยเรามีโอกาสช่วยได้
ก็เพราะ ก็สมชื่อจริงๆว่าสายบุญเนาะ
ก็ก็ช่วยไงเราช่วยเท่าที่ช่วยได้เรา
เออนั่นแหละ
เราใช้ดีเราก็บอกต่อ
นั่นแหละนั่นแหละดีแล้วล่ะลูกเอ้ย
ทีแรก ที่แรกมันเริ่มโอ้ยมันก็เป็น พ่อเป็นไข้แม่เป็นไข้ก็เหมือนเอาผุดให้แม่ต้มมาแหละ
เออก็แม่ก็ไอ
เออ
ทั้งวันทั้งคืนก็บอกว่าแม่แม่ไปเอางวงช้างนี่นะคะหญ้างวงช้างเอ้ามันเป็นแบบไหนสายบุญ
ไอ ก็ไอนั่นแหละ เออ เออ
ก็สายบุญก็เอามามาให้ดูก็โอ้โหรู้แล้ว
ตอนตอน
ทีนี้หายากแล้วล่ะนี่
บ้านเราไม่มีแล้วตอนตอนนี้ไอ้สาบเสือน่ะ
จ้ะ
ที่ลากเขามาน่ะบ้านนี้เขาไปขุดให้
เหรอ
ซื้อเขานั่นแหละ
เออ
ซื้อเขาแล้วตอนนี้ให้ชาวบ้านเขามีรายได้นะ
สาบเสือ จ้ะ
มีรายได้เสย
เออมีรายได้ซื้อแหละ
เออ เออก็ดีแล้วล่ะ
อืม ให้ชาวบ้านเขามีรายได้
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฝากดูโฆษณาด้วยนะคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะอย่าลืม ช่องหมวดฟื้นเด้อ กดติดตามให้หน่อยนะคะขอบคุณล่วงหน้า